สวัสดีค่ะ ช่องรวมรถมือสอง jk นะคะ คลิปนี้นะคะเรามาดูรถ Chery QQ นะคะ รถปี สองพันสิบ นะคะ ภาษีปี หกห้า กันเลยนะคะ ใช้งานมาน้อยนะคะ คันนี้ สีสวยมากๆเลยนะคะ ช่วงล่างแน่นค่ะ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ปกติครบๆเลยนะคะ ใครชอบรถคันเล็กกระทัดรัดนะคะ ลองเข้ามาชมดูนะคะ ขับสบายนะคะ หาที่จอดง่ายๆ สามารถดูรถได้ที่จังหวัดนนทบุรีนะคะ ราคา เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ ลองเข้าไปดูก่อนนะคะ ลองไปขับดูนะคะ ว่าถูกใจหรือเปล่านะคะ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท คันนี้นะคะ นอกจากจะขายแล้วนะคะ ยังรับแลกรถกระบะอีกนะคะ ส่วนต่างนั้นคุยกันได้ค่ะ และรับเทิร์นมอไซค์ทุกรุ่นนะคะ ขอแค่มีเล่มทะเบียนนะคะ ถ้าใครสนใจโทรไปนะคะ เบอร์โทรใต้คลิปนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ